ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือจะมาสุ่มกล้ามทองเวอร์ชั่นใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเรานะครับเนาะแต่ทุกคนแบบว่ายังจะไม่รู้นะครับเนาะก็คือแบบว่าบางคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะหลายคนไม่รู้เพราะอะไรนะครับก็คือที่จริงมันยังไม่ได้อัปเดตเข้าไทยนะครับเนาะก็เลยแบบว่ามารีวิวล่วงหน้าเลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนถามมานะครับเนาะก็คือแบบว่าเฮ้ยพี่ถ้าเข้าไทยนะครับเนาะในส่วนของกล้ามทองเวอร์ชั่นใหม่ต้องได้เสียตังค์เท่าไหร่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการเสียตังค์การเสียเพชรนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นงานหลักของพี่อยู่แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากรู้พี่ก็พิสูจน์ให้นะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะเสียเพชรเท่าไหร่อะไรประมาณไหนนะครับเนาะทุกคนก็ห้ามพลาดคลิปนี้ละกันนะครับและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าการสุ่มนะครับเนาะก็คือครั้งนี้นะครับที่ว่าสุ่มผ่านจากเซิร์ฟนอกนะครับเนาะและกิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับเนาะและจะเหมือนกันด้วยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือถ้าอยากได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะหมดเพชรเยอะแค่ไหนอะไรประมาณไหนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็คือจะอัปเดตเข้ามาแบบว่าลักษณะให้เราสะสมโทเค็นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สุ่มครั้งแรกก็ได้เลยนะครับเนาะใน2ชุดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับโคตรสุดเลยนะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับก็เป็นกล้ามทองเวอร์ชั่นใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากรู้ว่าหมดเท่าไหร่นะครับก็คือนี่เลยนะครับเราจะได้สะสมโทเค็นตัวนี้ไปแบบเรื่อยๆนะครับเนาะก็คือเพชรพี่มีอยู่ที่ 5,100 นะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าจะหมดที่เท่าไหร่นะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับเนาะก็สุ่มประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า5ครั้งนะครับเนาะก็ต้องได้ใช้ในส่วนของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเข้ามาช่วยนะครับเพื่อให้แบบว่าเปอร์เซ็นต์ลดไปอีกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะได้ใช้ในส่วนของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเพื่อลดนะครับเนาะไม่ใช่ว่าสะสมโทเค็นนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสุ่มจนกว่าจะได้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสุ่มสะสมโทเค็นตัวนี้นะครับทุกคนและถ้าได้ครบ5อันเมื่อไหร่นะครับเนาะเราก็จะได้ไปเลยนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นนะครับหรือว่า ได้ในส่วนของชุดกล้ามทองตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุ่มไปแบบเรื่อยๆประมาณนี้ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันจะได้บวกโทเค็นนะครับเนาะแล้วเอาโทเค็นมาหมุนเป็นเพชรอีกทีหนึ่งนะครับเนาะหรือว่าเข้ามาช่วยเพชรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็สุ่มไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับจนกว่าจะได้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเพชรไหมนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเพชรไม่ได้หมดเยอะแน่นอนนะครับแต่รู้ตอนท้ายนะครับเนาะว่าจะหมดที่เท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับเรื่องเพชรนะครับเนาะพี่ไม่คิดอะไรมากอยู่แล้วนะครับก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับพี่คิดว่า 5,000 เพชรน่าจะพออยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกนะครับเนาะก็คือได้นะครับเนาะใน2ชุดตัวนี้มาด้วยนะครับทุกคนคุ้มนะครับเนาะได้แค่ชุดก็คุ้มแล้วนะครับทุกคนและตอนแรกนะครับเนาะพี่คิดว่านะครับก็คือ 3,000 5,000 เพชรพอแน่นอนนะครับเนาะก็น่าจะพอตามที่พี่คิดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าซูมไปเรื่อยๆนะครับเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ซูมไปแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็ซูมไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถซูมได้แบบเรื่อยๆประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ซูมได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ซูมได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ซูมได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สุ่มได้แบบนี้นะครับเนาะและสุ่มได้เรื่อยๆด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจะเต็มเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สุ่มได้แบบเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสุ่มได้เรื่อยๆจริงๆนะครับเนาะเพชรก็หมดมาเยอะด้วยนะครับเนาะแต่ตอนนี้เริ่มหมดเยอะแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเพชรพี่นะครับเนาะก็เหลืออยู่ที่ 3,000 แล้วนะครับเนาะก็จัดเป็นเรื่อยแล้วกันนะครับเนาะออกไม่ได้ง่ายนะครับทุกคนย้ำนะครับเนาะว่าออกไม่ได้ง่ายแน่นอนนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ประมาณ 3,000 หา 5,000 เพชรนะครับเนาะได้แน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะได้ของซ้ำก็มีนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือหนักพอสมควรเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของแบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากซูมอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะได้ชุดซ้ำก็มีนะครับเนาะถ้าได้ชุดซ้ำมันจะเปลี่ยนเป็นโทเค็นให้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ซูมไปแบบเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะได้4/5แล้วนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนได้มา4อันนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สุ่มไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็ สุ่มไปอีกนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็สุ่มไปแบบเรื่อยๆนะครับเนาะไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับเพชรพี่นะครับก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะไหนว่าไม่หมดเยอะนะครับเนาะหมดเยอะเหมือนกันนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าสต็อกไว้ 5,000 เพชรดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าแต่ละ ID ไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะพี่ขอแค่อันสุดท้ายพี่ก็จะได้แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าก้ามทองตัวนี้นะครับน่าเล่นจะจัดนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่แรงมากๆและคนเล่นที่เยอะที่สุดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จัดไปแบบเรื่อยๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับเนาะเพชรพี่ก็เหลืออยู่ที่ 2,600 แล้วนะครับเนาะก็สุ่มไปแบบเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้จะไม่มีการตัดนะครับเรียกได้ว่าเสียเพชรกันแบบนี้เลยนะครับเนาะสุ่มกันไปแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สุ่มกันไปแบบเรื่อยๆนะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็กว่าจะได้นะครับเนาะไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนและพี่เกียรติตรงที่ได้ซ้ำนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมันมีได้ซ้ำด้วยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเพชรพี่ก็หมดไปประมาณ 3,000 นะครับเนาะเรียกได้ว่า 3,800 เพชรแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าบั๊กหรือเปล่านะครับเนาะก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะคิดว่าจะหมดแค่พันกว่าๆนะครับทะลุไปแล้วนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของโทเค็นอันสุดท้ายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราสามารถรับกล้ามทองได้เลยนะครับเนาะหรือว่าสักทองได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะกดรับไปได้เลยนะครับตั้งแต่อันแรกนะครับเนาะจนถึงอันสุดท้ายนะครับถามว่าคุ้มหรือเปล่านะครับเนาะพี่คิดว่าคุ้มนะครับเนาะเพราะว่าเราเสียไปประมาณ 3,000 เพชรนะครับได้ในส่วนของชุดกล้ามทองนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนได้ไอวอลตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ได้ในส่วนของชุดกล้ามทองผู้หญิงนะครับทุกคนได้ทั้งผู้หญิงได้ทั้งผู้ชายนะครับเนาะถ้าตีรวมๆก็ประมาณตกอยู่ที่ชุดละ 1,500 เพชรเองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและเราได้ชุดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็ถือว่าดีแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นทางด้านของชุดกล้ามทองนะครับเนาะเวอร์ชั่นใหม่แล้วกันนะครับเนาะและเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวไปเลยนะครับเนาะสำหรับชุดกล้ามทองประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าดีแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะมาสรุปให้แล้วกันนะครับถ้าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะใช้เพชรประมาณ 3,000 นะครับเนาะหรือว่า 3,000 5,000 เพชรแล้วกันนะครับเนาะไม่เกินนี้แล้วกันนะครับทุกคนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้แบบชัวร์ๆนะครับเนาะก็ประมาณ 3,000 4,000 นะครับได้แบบชัวร์ๆแน่นอนนะครับเนาะก็เติมเพชรประมาณนี้ได้เลยนะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเนาะว่าถ้าเราเติมเพชรเยอะนะครับเราจะได้ส่วนลดเยอะนะครับเนาะแต่ถ้าเราเติมน้อยและเติมหลายทีนะครับเราจะเสียเปรียบนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคน กดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย